ณท้องทุ่งอันเงียบสงบแห่งหนึ่ง ในอำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ มีหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อว่าโคกตะเคียน รายล้อมด้วยทุ่งนา ป่าไม้ และเงาเขาเตี้ยๆ ที่นั่นมีตำนานเล่าขานกันมานานนับร้อยปี ว่าภายใต้เงาเขาพนมตาเฒ่า มีวิญญาณผู้เฒ่าถูกสาปเฝ้าถ้ำลับไว้ ผู้ใดพูดเท็จ ผู้ใดลบหลู่ธรรมชาติ ผู้ใดทำผิดศีลธรรม จะถูกคำสาปแห่งพนมตาเฒ่าลงโทษ ชาตรี ชายหนุ่มผู้มีจิตใจซื่อสัตย์เติบโตมากับยายผู้พร่ำสอนเรื่องคุณธรรม เขาช่วยชาวบ้านทั้งยามสุขและยามทุกข์ ไม่เคยเอาเปรียบใคร ไม่เคยพูดโกหกแม้แต่คำเดียว แต่แล้ววันหนึ่ง หมู่บ้านเกิดเหตุประหลาด วัวควายล้มป่วย ต้นข้าวเหี่ยวเฉา น้ำในสระกลายเป็นสีคล้ำ ชาวบ้านเริ่มพูดถึงคำสาปเจ้าเฒ่าว่ากำลังฟื้นคืนฤทธิ์อีกครั้ง กลุ่มผู้ใหญ่บางคนในหมู่บ้านกำลังจะลักลอบตัดไม้ในป่าชายเขา โดยอ้างว่าจะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว แต่แท้จริงแล้ว เป็นการหาผลประโยชน์ส่วนตัว ชาตรีลุกขึ้นคัดค้านนำหลักฐานออกแฉต่อหน้าชาวบ้าน แต่เขากลับถูกกล่าวหาว่ากุเรื่อง ถูกตราหน้าว่าปั่นกระแสคำสาปให้คนกลัว คืนนั้นเอง ชายคนหนึ่งในกลุ่มผู้ลักลอบ หายตัวไปในเงาเขาอย่างไร้ร่องรอย ในค่ำคืนนั้น ชาตรีฝันถึงชายชราในชุดขาว เขาชี้ไปยังโพรงถ้ำใต้เขา แล้วเอ่ยว่า จิตผู้ใสสะอาดเท่านั้นจึงจะปลดคำสาปของข้าได้ ชาตรีตื่นขึ้นด้วยจิตใจแน่วแน่ เขาเตรียมธูปเทียนและพระเครื่อง พร้อมใจบริสุทธิ์ เดินเข้าสู่เงาเขาพนมตาเฒ่าเพียงลำพัง เมื่อถึงปากถ้ำลมแรงพัดหวิว เสียงต้นไม้ไหว กลิ่นไม้แห้งโชยมา และแล้ว เงาร่างของเจ้าเฒ่าปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา เจ้าเฒ่ากล่าวว่า เจ้ามีศีล มีสัตย์ เจ้าคือผู้ปลดคำสาปของข้า ข้าจะคืนความสมบูรณ์ให้หมู่บ้านของเจ้า ทันใดนั้น ลมสงบลง ทุกอย่างเงียบอย่างน่าอัศจรรย์ หลังจากวันนั้น หมู่บ้านกลับมาร่มเย็น ฝูงวัวควายแข็งแรง ต้นข้าวเขียวขจี ฝนตกต้องตามฤดูกาล ชาวบ้านเริ่มกลับมาเคารพธรรมชาติและศีลธรรม ผู้ใหญ่ที่เคยลักลอบทำผิด ออกมายอมรับผิดและพ้นจากตำแหน่ง ชาตรีกลายเป็นผู้นำกลุ่มอนุรักษ์ธรรมชาติ และเป็นแบบอย่างของความดีในหมู่บ้าน เขานำธรรมะกลับสู่ใจคนด้วยเพียงสิ่งเดียวที่เขายึดมั่นมาตลอด ความดี